ด้วยอัญชันถ้วยนี้แม่ให้ลูก หวังจะปลูกคิ้วสวยดั่งใจหมาย ตามวิถีโบราณของท่านยาย ให้ลูกชายคิ้วหนาน่ารักดี แม่ขยี้บี้น้ำตามตำรับ แล้วทาทับคิ้วขนุนลงทุกที่ ทั้งที่ผมสมงามตามวิธี ให้ลูกมีคิ้วและผมดกสมใจ
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น ทำไมห้องมันเลอะเทอะขนาดนี้
ก็เขาบอกว่าถ้าอยากให้ลูกทำอะไรก็ต้องทำให้ดูก่อนแล้วลูกจะอยากทำตามนี่หนูก็ทำทุกอย่างแล้วอะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมตาหนูถึงยังไม่ยอม
เป็นใครใครก็ไม่ยอม เป็นแม่แม่ก็ไม่ยอม เอาลูกไปล้างหน้าล้างตาไป เดี๋ยวแม่จะให้ของดีใช้ อ่ะ เซรั่มอัญชัน Ai+aoon เอาไปใช้ซะ
โอ้โหในนี้มีอย่างนี้แล้วเหรอ อยากให้ลูกน้อยผมสวยคิ้วดกดำให้เซรั่มอัญชัน Ai+aoon ช่วยคุณนะคะ
ผู้ใหญ่ก็ใช้ได้นะคะ
<laughs>